คันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะคะ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์กุญแจสำรองมีมาให้ครบกับกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ Nissan navara 2.5 ตัว EL Black Edition คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ ราคาตั้งขายของเราอยู่ที่ 479,000 นะ คันนี้ฟังก์ชันให้มาแบบจัดเต็มนะคะ กล้องถอยหลังกล้องรอบคัน ภายในเป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ ติดต่อนะคะ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ให้ด้วยนะคะ แอร์เป็นดิจิตอลนะเกียร์ออโต้แบบ 7 สปีดนะคะ ใครกำลังมองหากระบะใช้งานอยากได้เป็นเกียร์ออโต้ผ่อนสบายๆ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ต้นเท่านั้น สนใจติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยในช่องรถกระบะมือสองตั๊กเพชรยนต์นะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นโกดังที่ 3 นะคะ ไว้เก็บสต็อกรถที่เพิ่งเข้าใหม่นั่นเองนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลย การันตีโครงสร้างตัวถังตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เร่งชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะ อยากได้รถรุ่นไหนสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะสำหรับที่นี่นะคะมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างตัวรถให้ด้วย 215 รายการ จากบริษัทชิคที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมันนะคะ ตรวจสอบโครงสร้างจุดใหญ่ๆทั้งหมดนะคะ พี่ๆจะได้ตัว สแกนนะคะ เพื่อดูสภาพโครงสร้างนะคะ ไม่ต้องเอาช่างมาตรวจเช็คเองเลย เพราะว่าทางร้านมีช่างตรวจเช็คให้แล้วนะคะ ตรงนี้ทางร้านเนี่ยเป็นคนจ่ายตังค์นะคะ จ้างมาตรวจนะสำหรับวันนี้นะคะ ตั๊กพามาพบกับรถกระบะนะคะ เข้าใหม่น่าใช้อีกหนึ่งคัน คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย เข้ามาเมื่อวานนี้นะคะ กับตัว Nissan navara 2.5 ตัว EL Black Edition คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่น ออกห้างป้ายแดงคันนี้ 800,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ มาเป็นมือ 2 ที่เพชรยนต์นะ เหลืออยู่เพียงแค่ 479,000 เป็นรถปี 2019 เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นนะไมล์ 110,000 กว่ากิโลเมตร เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%ใช้เรทดอกเบี้ยเดียวกันกับรถเก๋งเลยกระบะ4ประตูยกสูงนะ ใครไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะ แล้วก็ส่งรถฟรี 100 กิโลแรกเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้ตักขออนุญาตพาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของเจ้า Navara ตัวท็อปสุดในรุ่นคันนี้เนาะ Black Edition ของเราเป็นโฉมที่ขายดีนะคะ โฉมนี้เป็นโฉมที่แต่งซุ้มล้อนะคะ กระจกด้านข้าง เบ้ามือจับประตูนะคะ แต่งด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ วัสดุที่เป็นสีดำนะ ตัดขอบด้วยสีดำทั้งหมดนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงา piano black โลโก้เป็นสีโครเมียมนะคะ ไฟตัดหมอกได้มาคู่หน้าเช่นเดียวกัน แต่ให้พี่ๆสังเกตตัวคิ้วไฟตัดหมอกนะคะ จะมีกรอบสีดำล้อมรอบนะ ไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มีตัว Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ ตัวโคมไฟนะ เดี๋ยวทางร้านนะคะทำความสะอาดสปาให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้ดูแบบเรียวๆนะ ว่าตัวรถไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ซุ้มล้อมีใส่มาให้ทั้งหมด 4 ด้านนะ ฝากระโปรงมีติดสติกเกอร์สีดำมาให้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์แบบรุ่นพิเศษนะคะสำหรับรุ่น Black Edition เท่านั้นนะคะ กระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องรอบคันติดมาด้วยนะที่จับประตูนะคะ ใส่ตัวครอบมาพร้อมกับตัวระบบกุญแจแบบ smart keyless ตัวนี้เป็น 4 ประตูเป็นเกียร์ออโต้แบบยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 7 สปีดมาให้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้แม็กขอบขนาด 18 นิ้วนะคะ แม็กลายนี้คือแม็กลายตัวรุ่น Black Edition นะ ยางตัวนี้เป็นยางปี 2020 นะคะ ยางนี้อาจจะเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวทางร้านทำการเปลี่ยนให้นะคะ ช่วงล่างโครงสร้างด้านหน้าของเขาเป็นดิสเบรกแบบคีบระบายความร้อนนะคะ ด้านหลังเป็นดัมนะคะ แล้วก็เป็นตัวแหนบนะ มีเหล็กกันโคลงมาให้แล้วเรียบร้อย ใครกำลังมองหากระบะใช้งานคันนี้พร้อมใช้มากๆนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ ที่สำคัญมีกุญแจสำรองมาให้ครบนะคะ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว จัดไฟแนนซ์ผ่านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างขัดสีทำสปาด้านในก็คือพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว เดี๋ยวตักพาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้ด้านในของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนัง ได้เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หนังของเขาก็ตึงแน่นแบบนี้นะ เบาะไม่ยุบตัวนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดนะ ด้านในแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็มีถุงลมเนี่ยด้านหน้าคู่หน้านะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction พวงมาลัยแบบหนัง หน้าจอตรงกลางเป็นตัว touch screen นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะ แอร์เป็นตัวดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ตัวนี้นะคะ แป้นเกียร์เป็นสีโครเมียมมาให้ ตัดด้วยพื้นเกียร์นะคะ เป็นสีดำเงา piano black นะ เกียร์ออโต้แบบ 7 สปีดนะคะ โครงสร้างช่วงล่างต่างๆเดิมนะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆนะคะ ใครสนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ โครงสร้าง body ต่างๆเดิมนะคะ ให้ดูเลย สปอนเม็ดอาร์คถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะ ตักคัดมาให้แล้ว ตักเช็คมาให้แล้วนะคะ คันนี้สวยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะคะ สีเดิมจากโรงงานไม่เคยมีแกะมีขยับขันไขเลยนะคะ เดิมๆจากศูนย์นะ สีเดิมจากศูนย์สีจะเสมอกันทั้งหมดนะคะ สีจะไม่มีผิดเพี้ยนเลย เพราะว่าเดิมจากศูนย์จะเป็นการชุบจุ่มสีนะคะ เป็นการชุบจุ่มสีนะ ไม่ใช่เป็นการพ่นสีนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการขยับเลย ใครกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงไว้ใช้งานนะคะ ข้อดีของแบรนด์นิสสันก็คือราคาถูกกว่าแบรนด์ตลาดทั่วไปนะ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะคะ ต่อรุ่นนะ ในส่วนตัวนี้นะคะนี่ขอบประตูด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บนะคะ หรือว่าซิงขอบด้านข้างประตูสปอนเมดอาร์คมีให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะ ถ่ายให้ดูเร็วๆเลยเพราะคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะ กระจกยังไม่ได้เช็ดเลยนะคะ ข้อดีของ 4 ประตูก็คือ 1 นะคะ บรรทุกของได้ในส่วนของกระบะด้านหลัง แล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งได้เหมือนทรงเก๋งนะเบาะด้านหลังของเขาก็กว้างขวางแบบนี้นะคะ มีแอร์ในแถวที่ 2 ให้นะ ตัวเบาะตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ หนังนิ่มๆเดิมๆนะคะ โครงสร้างต่างๆ เดิมให้ทุกจุดแกะให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำมานะ สามารถไปเช็คประวัติศูนย์ได้ หรือว่าพาช่างมาตรวจเช็คได้ หากไม่สบายใจหรือดูรถไม่เป็น สามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะคะ ขอบประตูต่างๆ ตักถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นี่ จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างนะ เดิมจากศูนย์นะคะ จะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะ จะมีความยืดหยุ่นเดิมนะ ด้านหลังมีตัวล็อกเด็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะยางขอบประตูสมบูรณ์แบบมากๆนะสำหรับคันนี้สวยน่าใช้นะคะ ออกห้างป้ายแดงเกือบ 900,000 กันเลยทีเดียวนะสำหรับโฉม Black Edition คันนี้ที่เป็นเกียร์ตัวออโต้นะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านล่างกันบ้าง ด้านล่างของเขานี่ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ โครงสร้างด้านหลังจะเป็นตัวแหนบนะ เป็นแผ่นแหนบซ้อนกันแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักเลยให้ดูนะ ไฟท้ายสมบูรณ์มากๆนะคะ ร้านเรานะคะ รถอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะคะ ถ้าดูเทียบกับที่อื่น แต่ถ้าวัดเรื่องคุณภาพนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะ เช็คศูนย์ได้ทุกระยะเลย ซื้อเอาไปนะคะ ซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะคะ เราขายคุณภาพนะ ในส่วนของตัวนี้ ด้านหลังนะคะสะโพกด้านซ้ายด้านขวาตักถ่ายให้เห็นแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็คันนี้เนี่ยใส่แม็กไลเนอร์มาพร้อมใช้งานนะคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะนี่ด้านหลังของเขาสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ใครกำลังมองหากระบะไว้ไปค้าขายหรือว่าไปรับเหมานะคะ อยากได้รถที่อัตราเร่งดีๆ คันนี้ตักว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ว่าราคาดีด้วยนะ 479,000 นะคะ 163 แรงม้าเนาะ เป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซลนะคะ 4 สูบนะ เป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซลนะคะ 4 สูบ โครงสร้างช่วงล่างต่างๆ เดิมนะให้เห็นกันแบบนี้นะคะ คานคืนต่างๆนะ เลขเครื่องเลขถังเนี่ยเรามีให้เห็นกันชัดเลยนะคะ ตะเข็บสปอนเม็ดอาร์คถ่ายให้เห็นกันแบบนี้ ใครที่ติดตามตักอยู่นะ แล้วก็อยากได้กระบะไว้ใช้งานสักคัน คันนี้ลูกค้าประวัติเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย แล้วคันนี้สภาพสวยด้วย รถปี 2019 นะ ตอนนี้ปี 2025 รถ 5 ปีเข้า 6 ปีนะคะ สภาพนี้คือกริบมากๆนะ ลูกค้าเดิมดูแลดีนะคะ ด้านในเนี่ยไม่ช้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะตัวพวงมาลัยอะไรใด ๆ ต่างๆเนาะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวตักสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน ไมล์116,000 กิโลเมตรนะคะคันนี้ นี่สตาร์ทเครื่องชึ่งทีเดียวติดเลยนะคะนี่พวงมาลัยเป็น multifunction มีระบบ cruise control รับสายวางสายได้จากตรงนี้พวงมาลัยไม่มีหลุดไม่มีลอกนะ กระจกด้านหลังนะคะ ตัดแสงให้ออโต้อยู่แล้วนะคะ ไฟส่องเก๋งมีมาให้ครบเลยนะคะด้านในคุมโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มนะคะ เป็นสไตล์ของเขานะ บางแบรนด์ตัดด้วยสีส้ม บางแบรนด์ตัดด้วยสีแดงเนาะแผ่นเพจนะคะ ระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจน ระบุปีผลิตชัดเจนนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยทางร้านนะคะ ไม่มีเอารถชนหนักพลิกคว่ำย้อมแมวมาขายพี่ๆอย่างแน่นอนนะ ใครกำลังมองหานะคะ กระบะไว้ใช้งานนะคะคันนี้ 4 ประตูได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาหั่นจากป้ายแดงไปแล้ว 50% นะคะพี่ๆสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะ Black Edition เนี่ยมาไวไปไวอย่างแน่นอนนะคะทัศนียภาพต่างๆนะนี่ให้ดู กระจกมองชัดเจนสุดลูกหูลูกตานะคะ ตัวนี้ไม่มีจุดอับสายตาเลยนะ ใครกำลังมองหาอยากได้รถที่เน้นบรรทุกได้ด้วย แล้วก็เดินทางหลาย ๆ ท่านได้ด้วยนะคะ 4 ประตูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นรถยนต์เป็นรถกระบะแบบอเนกประสงค์นะ ให้ตอบโจทย์นะคะ ตัวนี้นะกระจกเป็นปรับออโต้ที่ฝั่งคนขับนะคะ แต่บานทุกบานก็คือเป็นปรับไฟฟ้าได้นั่นเองนะซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างต่างๆนะคะ ได้ความเดิมให้ดูเลยนะคะ ร้านเราการันตีนะคะ ไม่ใช่รถที่ชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนให้ดูสำเนานะคะ แล้วก็ลงในสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะป้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เห็นกันเลยนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะคะ เครื่องยนต์เดินปกตินะ ทางร้านมีตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบนะคะ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยตัวนี้ปี 20 นะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้เลยเนาะ ให้ดูตัวโครงสร้างนะคะ หัวน็อตของเขานะคะ เห็นไหมไม่มีร่องรอยการแกะการไขเลย คันนี้อาจจะซูสกปรกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ชง ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ เพิ่งมาเมื่อวานก็เลยเอานำมารีวิวให้เห็นชัดๆกันแบบนี้นะคะ บางคนชอบความเร็วๆแบบนี้นะคะ จะได้มองเห็นว่าทำอะไรมาบ้าง แกะอะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่าแรกรับเข้าเนี่ยมันจะยังไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่ารถของเรานะคะคัดเกรด A จริงๆ ตามที่ลงขายในโฆษณาเนาะฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ช่องระบายอากาศขึ้นชัดเจน ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างนี่จิกไปเป็นรอยเล็บนะคะ มีความยืดหยุ่นแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้ครบนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 4 สูบนะ 2,500 ซีซีนะคะ 163 แรงม้านะคะ อัตราเร่งคือไม่เป็น 2 รองใครนะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ให้ครบนะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆ เป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ที่ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่แล้วขับได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา แต่ผู้หญิงบางคนเนี่ยยกตัวอย่างตั๊กเนี่ยจะขับได้แค่ตัวเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 ต้นเท่านั้นนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆ ไมล์ 116,000 กิโลเมตร เป็นรถบ้านมือเดียวนะ มีกุญแจสำรองให้ครบเลย สนใจติดต่อหาตักได้นะคะ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ